สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ทีมงาน Prota Thailand ครับ ในวันนี้นะครับมีเพื่อนๆถามเราเข้ามาเยอะแยะมากเลยครับว่าพี่ครับผมจะจัดเหล็กเสริมในคาน จะจัดเหล็กเสริมในพื้น จะจัดเหล็กเสริมในเสาได้ยังไง วันนี้ผมก็เลยจะมาอัดวิดีโอนะครับเป็นคลิปแนะนำการจัดเหล็กเสริมในคานก่อนนะฮะส่วนในเสากับในพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตามให้อีกทีหนึ่งโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นผมจะใช้โมเดลตัวนี้นะครับเป็น reference ในการ จัดเหล็กเสริมนะครับ โดยที่จะมีระยะแกน y นะครับอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ 6 เมตรบวก 6 เมตร คานในแนวแกน x นะครับ 4 เมตรบวก 4 เมตรก็ 8 เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา analyze กันเลยนะฮะ โอเคครับ ตัวนี้ผม analyze ไปแล้วครับ เดี๋ยวถ้างั้นผมจะไปจัดเหล็กเสริมเลยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะมา กรุ๊ปคานก่อนนะฮะ กรุ๊ปคานก่อนเลยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะให้มันดีไซน์ใหม่อีกรอบนึงนะครับ ใส่เหล็กเสริมเข้าไป เรียบร้อยครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เราจะมี2กรุ๊ปนะครับ ทั้งหมดคือกรุ๊ปที่เป็นแกน x กับเป็นแกน y นะครับ เพราะว่าช่วงคานมันเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปจัดเหล็กเสริมเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ที่ setting and parameter นะฮะ ในหน้าต่างนี้นะครับ มันจะโชว์ว่า เราจะดีไซน์ลักษณะไหนนะฮะ เราก็จะให้มันออกเป็น drawing ในรูปแบบไหน ในแท็บดีไซน์ครับ เพื่อนๆลองมากดเข้ามาดูกันได้นะครับ มันก็จะมี condition ในการออกแบบให้เราเลือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอใช้ default ของโปรแกรมไปเลยนะครับ ในส่วนของ parameter ครับ ก็จะบอกว่าขนาดเหล็กเสริมไซส์เท่าไหร่ถึงไซส์เท่าไหร่ ลักษณะประมาณนี้ฮะ spacing เท่าไหร่ยังไง แล้วก็จุดสำคัญครับคือด้านล่าง Steel Bar Cut Length นะฮะ มันจะให้เรากำหนดว่า ตัว rebar ของเราเนี่ย ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ ในที่นี้ก็จะยาวทั้งหมด 12 เมตรนะฮะ ในส่วนของ Steel Bar Section นะครับ จะมี pattern ให้เราได้เลือกใช้นะครับ ว่าจะเป็น pattern 1 pattern 2 pattern 3 นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองมากดเลือกดูนะครับ แล้วแต่รูปแบบที่เพื่อนๆถนัดเลยนะฮะ โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ pattern 1 เป็นหลักนะครับ ส่วนที่เป็นลิงก์อันนี้คือส่วนที่เป็นเหล็กปลอกนะครับ จะใช้ default โปรแกรมเหมือนกันนะฮะ Cantilever นะครับ อันนี้เพื่อนๆลองมากดดูนะครับ ว่าจะให้มัน ตั้งระยะ lap ที่ตรงไหนนะครับ อย่างนี้นะฮะเหล็กล่างนะครับ lap ตรงกลางคานนะครับ หรือจะเป็น lap ที่หัวเสาก็ได้ ตัวที่ 3 อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ อาจจะใช้ในต่างประเทศแต่บ้านเราปกติไม่ได้ใช้กันนะฮะ ตัวที่ 4 อันนี้คือจะยื่นออกไป ทั้งหมดเลยนะฮะ ไปยื่นไป แลบด้านนอกด้วยนะฮะ อันนี้ก็ใช้ default บ้านเรา 40D ตรงกลางคานนะตรงกลางเสา ขอโทษครับ ในส่วน support bar นะฮะ additional support bar อันนี้ก็จะเลือกได้ ลองมากดดูกันนะฮะ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือ merge similar bottom กับ merge similar span top bar 2ตัวนี้นะฮะ อันนี้ต้องกด อันนี้ต้องติ๊กนะฮะ ถ้าไม่ติ๊กมันจะแยกเป็นชิ้นๆนะครับ โอเค steel bar 2 อันนี้ติ๊กให้หมดเลยครับ ถ้าไม่ติ๊กมันก็จะ คิดแยกเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นๆเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือ 40 เท่า diameter นะครับ ปกติ Bob Control Bob Control คืออะไร อันนี้คือ ถ้าระยะล้วงมันยาวเกินไป จะให้มันล้วงลักษณะไหนนะฮะ จะให้มันลงไปที่ support อย่างที่เป็นคอลัมน์เลย หรือว่าจะให้มันล้วงกลับเข้ามาในคานนะฮะ อันนี้ก็ลงไปที่ support เลย Detailing อันนี้คือส่วนของการทำ drawing นะครับ ก็มากดดูได้ ไม่มีถูกไม่มีผิดครับตรงจุดนี้นะฮะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบให้มันโชว์ออกมาลักษณะไหนนะฮะ ลองมากดดูกันได้นะครับ อันนี้ผมจะให้มันพลอตเป็นเหล็กเสริมออกมาอีกชุดหนึ่งนะฮะ เวลาตรวจสอบเหล็กเสริมจะได้ค่อนข้างง่าย แล้วใน default โปรแกรมนะครับ ช่องนี้จะถูกติ๊กเอาไว้นะครับ หน้าตาเหล็กเสริมจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ คือเป็น AA B B B ลักษณะนี้ ก็อาจจะไม่คุ้นกันก็ติ๊กออกไปนะครับ ก็จะเป็นแบบชี้ที่เหล็กเสริมไปเลย โอเคครับ Side bar Dimension นะครับ อันนี้ก็ลองมาติ๊กดูกันนะฮะ ว่าเราอยากให้มันโชว์ค่า ตรงไหนยังไงนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนเลยนะครับ กด save ครับ หลังจากเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ หลังจากที่เรา setting เสร็จแล้วเราก็มาจัดเหล็กเสริมกันเลยนะฮะ โดยที่ double click เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มา ให้เราเลือกก่อนครับว่าเราจะใช้ pattern ไหนนะฮะ โดยส่วนตัวผมใช้ pattern 1กับ Bench Up 2 ตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมจะใช้ pattern 1ให้ดูก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะจัดเนี่ยเราไปดู preview ก่อนครับ detail drawing ก่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ สังเกตว่าเหล็กบนมันวิ่งเต็มเรียบร้อยนะครับ เหล็กล่าง ยังขาดอยู่ แล้วก็มีเหล็กเสริมเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปแก้ตรงนี้ คลิกที่ตัวคานเดิมนะฮะ ถ้าคลิกตัวใหม่มันอาจจะไปดึงค่าตัวใหม่มากรณีที่เราจัดเหล็กเสริมไปแล้ว ผมจะมาจัดเหล็กล่างก่อนนะครับ อันนี้ผมจะยืดมันออกไปนะครับ เหล็กด้านซ้ายผมจะยืดทางขวาไปนะครับ ให้เป็นแลบ เหล็กทาง ขวาผมจะยืดทางซ้ายให้เป็นแลบ ลักษณะนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้ออกไป นะครับ ไม่จำเป็นละ ไปกด preview ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นเหล็กท่อนเดียวกันไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ เหล็กบนก็ท่อนเดียวกัน เหล็กล่างก็ท่อนเดียวกันนะครับ คราวนี้โดยปกติแล้วเนี่ย บ้านเราจะมีเหล็กเสริมพิเศษใช่ไหมฮะ เป็นเหล็กเสริมเหล็ก top ก็เหล็กเสริมตรงหัวเสาออกมา เหล็กเสริมตรงกลาง แล้วก็เหล็กเสริมอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนถ้าเป็น bottom เหล็กล่างก็จะมีเหล็กเสริมตรงช่วงกลางคาน ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปใส่เหล็กเสริม2จุดนี้กันนะฮะ เริ่มจากเหล็กบนก่อนครับ ผมจะใส่ 2DB16 เข้าไปเหมือนกันนะครับ ผมจะให้ไปอยู่อีก layer หนึ่งเป็น layer 2นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ 2DB16 นะครับ ไปอยู่ที่ layer 2 ตัวนี้เหล็ก main เดี๋ยวผมจะให้มันวิ่งไป lap กันเลยนะครับ วิ่งไป lap กันเลย ลักษณะนี้ แล้วผมจะให้ตัวนี้เป็นเหล็กเสริมพิเศษ โดดออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปดู preview กันก่อนครับ เหล็กเสริมบน เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้ ด้านซ้ายมาแล้ว เหล็กเสริมตรงกลาง เหล็กเสริมตรงริม เรียบร้อยนะฮะ เราจะไปใส่เหล็กเสริมล่างกันต่อเลยนะครับ เหล็กเสริมล่างครับ ก็จะใส่เป็น 2DB16 เหมือนกันแล้วกันนะครับ ลักษณะนี้ ให้ไปอยู่ที่ layer 2นะครับ ไปกด preview ดูครับ เรียบร้อยนะฮะ เหล็กเสริมล่างมาแล้ว เหล็กเสริมบนมาแล้วนะครับ ถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่า เป็นคนละ layer กันเรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ ถ้าเราจัดเหล็กเสริมเสร็จแล้วเราปิดไป กดที่ตัวเดิมอีกทีหนึ่ง ติ๊กถูก นะครับ โอเค อันนี้มันจะ Copy เข้าไปให้เราเองนะครับ อาจจะ interface มันอาจจะยังช้านิดหนึ่ง เดี๋ยวเรา ไป double click ดูก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ตัวเก่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวที่เราจัดเรียบร้อยแล้ว ผมจะ Copy ไปทีหนึ่งแล้วกันครับ นี่ แล้วก็ Paste bar ไป เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ ได้แล้ว ต่อไปไปเหล็กเสริมอีกแกนหนึ่งนะครับ double click เข้ามา เลือก select bar ก่อนครับ pattern ก่อน pattern 1 เหมือนเดิมนะครับ ไปดู preview ก่อน สังเกตว่าเหล็กเสริมมันจะวิ่งกันมั่วๆไปหมดเลยนะฮะ เราค่อยๆจัดครับ จัดไปทีละตัวนะฮะ อย่างอันนี้ผมจะไปจัดที่เหล็กเสริมล่างก่อน เหมือนเดิมครับ ตรงนี้มันยังขาดอยู่ เราจะไปจัดตัวเหล็กเมนก่อนนะครับ โอเค เหล็ก main ผมจะให้ตรงนี้ไปแลบ นะครับ ทางขวาไปแลบตัวขวาให้ทางซ้ายไปแลบ นะครับ แล้วผมจะเอาเหล็กตัวกลางเนี่ยที่มันเสริมพิเศษเมื่อกี้ออกไป ไปดู preview อีกทีครับ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ เพื่อนอาจถามว่าทำไมมันไม่วิ่งเป็นเส้นเต็ม เพราะว่าคานเรา 12 เมตรครับ สังเกตเห็นไหมฮะ span เรา 12 เมตรนะ 6 เมตรกับ 6 เมตร เพราะงั้นมันวิ่งเต็มไม่ได้ มันต้องมีระยะล้วงด้วยนะครับ มันก็เลยมาตัด เป็นเหล็กให้เรา2ท่อนอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปผมจะจัดเหล็กบนนะครับ เหล็กบนผมยังงงๆอยู่ เดี๋ยวผม ไปจัด เหล็กบนตัวไหนที่มันดูเยอะๆเกินไปผมจะออกไปก่อนนะครับ ผมจะมาจัดตัวเมนก่อน ลักษณะนี้ เอาเป็น3เส้นพอไหม ถ้าไม่พอแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ ลักษณะนี้ อันนี้มันไม่แลบกันใช่ไหมเมื่อกี้ ผมให้มันเป็นแลบกันก่อน มันจะเพิ่ม มันจะมาช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ นี่เป็นแลบ ลักษณะนี้ อาจจะเป็นโอเค ถ้าวิ่งเพียวๆมันไม่พอนะครับ มันต้องมีเหล็กเสริมพิเศษเข้ามาด้วยตรงนี้ ลักษณะนี้นะฮะ ถึงจะพอ อันนี้มันยังไม่หายไป อาจจะเป็นที่ interface ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะเราเอานี้ออกไปแล้วด้านหน้า นะฮะ ผมจะใส่เหล็กเสริม หัวตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ลักษณะนี้ ไป preview ดูอีกทีครับ เรียบร้อยครับ เหล็กบนเหมือนเดิมครับ คานมันยาวเกินไป มันต้องตัด support นะฮะ มันต้องตัดเป็น2ท่อน แต่เหล็ก ที่เป็นตัวนี้ก็มาเรียบร้อยนะครับ เหล็กเสริมพิเศษนะฮะ ตัวนี้ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เหล็กเสริมล่างนะครับ เหล็กเสริมล่างเหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ไป2เส้นนะฮะ ลักษณะนี้ ไปอยู่ที่ layer 2โอเค ตรงนี้เมื่อกี้ผมลืมปรับ layer 2เอาใหม่ โอเค ไป preview ดูครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ เหล็กเสริมเรา เสริมเหล็ก main นะครับ ก็วิ่งเต็มไม่ได้ก็ตัด แล้วก็เป็นเหล็กเสริมพิเศษนะครับ ลักษณะนี้ โอเคครับ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเรากด โอเคได้เลยนะฮะ ลักษณะนี้ โอเค ตรงนี้กากบาทอยู่อันนี้เดี๋ยวผม อาจจะ copy bar ไว้นะฮะ แล้วก็ paste มาใส่ตัวนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ ก็จัดเหล็กเสริมเสร็จแล้วนะครับ เราปิดไป แล้วเราก็จะไปโหลดตัว Prota Detail ขึ้นมา โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าเหล็กเสริมที่เราจัดไปในส่วนของที่เป็นคานเนี่ย Drawing ออกมาจะเป็นยังไงนะฮะจะตรงกับที่เราจัดไว้ไหม แล้วมันจะคิดตาราง bar cut ให้เราแบบไหนนะครับ กด generate auto generate ได้เลยครับ คลิกทีเดียว โอเคครับ มาดูกัน นี่ครับ ช่วงเวลาแห่งความเป็นจริง นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เหล็กเสริม main ในส่วนของคานที่ยาว 12 เมตรนะครับ ก็แบ่งตัว main เป็น 2 ท่อนนะครับ ทั้งบนและล่างนะฮะ มีเหล็กเสริมพิเศษ ลักษณะนี้ นะครับ เหล็กเสริมพิเศษ นะฮะ ในส่วนคานที่เป็น ช่วงยาว 8 เมตรนะครับ ก็คือตัวเหล็กเสริม main เนี่ยวิ่งเต็มเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นที่ interface นะครับ เล็กน้อยนะฮะ เป็น display interface นะครับมันอาจจะซ้อนทับกันอยู่ตรงนี้ โอเคครับ วิ่งเต็ม เหล็กล่างวิ่งเต็มนะครับ มีเหล็กเสริมพิเศษเข้ามาลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เรามาดูในส่วนที่เป็นตาราง bar cut กันนะครับ ก็จะมี ให้เราหมดเลยนะฮะ ลักษณะนี้ ไม่มีตัวไหนยาวเกิน 12 เมตรนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ แล้วก็มีในส่วนที่เป็น ตาราง material ให้ นะครับ ในที่นี้เราใช้เหล็ก 16 ทั้งหมดเลย แล้วก็เหล็กปลอกเป็นเหล็ก RB6 นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบแล้วนะครับกับในส่วนของเหล็กเสริมที่เป็น ตัว เหล็กเสริมคาน เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาพูดในส่วนของการทำเหล็กเสริมในเสากับในพื้นนะครับ ว่ามันจะต่างกันยังไง จะมีวิธีขั้นตอนการทำแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับ